ย่านฟ้าย่านฝน
อ่ะสวัสดีครับพ่อเหมือนสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ
พ่อเหมือนเนาะ
สวัสดีพ่อเหมือนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดี FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามารับ
ครับ
เหมือน
ฟังและรับชมพร้อมกันเนาะ
ครับ
ก็เขาว่าไอ้ตัวเลขที่พ่อเหมือนเคยปล่อยไปก็ ไปขอเพิ่นมา4งวดเขามา3งวด
ค่ะ
อืม
งวดแรกที่ไปขอเพิ่นก็ได้79
ค่ะ
พองวด2มาได้15พองวด3มาหลุดงวด4ไปขออยู่บ้านทลา49
จ้ะ
94ตัวเลขที่เขามา เป็นตัวเลขของแม่ตะเคียนด้วย วัดภูพานที่เคยไปขอ ตรงนั้นเพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้างคือกันครับเพิ่นอยากเฮ็ดหลังคา ที่เพิ่นบอกว่าอยากเฮ็ดหลังคาอยากเฮ็ดทางลาดพื้น ก็เป็นตัวเลขที่เพิ่นให้มา
จ้ะ
4งวดหลุดไป
จ้ะ
งวดหนึ่ง
บอกดัง
แล้วก็ไปเป็นตัวเลขไอ้ที่ไปขอเพิ่นมาใหม่เนาะครับเนาะ ตัวเลขของแม่ย่าเพิ่น
จ้ะ
ครับ ที่ไปทำพิธีขอเพิ่น
ๆแม่ตะเคียนเพิ่นอยากสั่งอะไรแน่ก็บอกแจ้งข่าวก่อน
เพิ่นแม่ตะเคียนเพิ่นอยากเฮ็ดหลังคา แล้วก็ทางลาดพื้นเป็นทางอันนี้เพิ่น
จ้ะ
เพราะว่าตรงนั้นบ่มีหลังคาเนาะเวลาแดดออกเวลาฝนตก
แม่ตะเคียนอยู่ที่ไหน
แม่ตะเคียนอยู่วัดภูพานวัดเกาะร้อยเอ็ด
จ้ะ
อืม
อยู่ร้อยเอ็ด
ที่เคยไป ครับที่เคยไปขอนำเพิ่น
บอกดัง
ภูพานเนาะ
ที่เคยไปขอนำเพิ่นขอนำเพิ่น4งวดเข้า3งวดมาหลุดงวดหนึ่ง
อ๋อจ้ะ ค่ะ
ครับตรงนั้นเนาะครับเนาะ แล้วก็เมื่อวานเลยมีโอกาส ไปไหว้อีกเนาะครับเนาะ
จ้ะ
อันนี้บ่ยังบ่ได้ไปขอแม่ตะเคียน
<laughs>
อันนี้เป็นเลขของแม่ย่าม่อม
โอ้โอ้
ๆของแม่ย่าหม่อม
ครับ แม่ย่าหม่อม
ครับเป็นของเลขแม่ย่าม่อมไปบน
จ้ะ
ครับ
เพิ่นไว้นะครับ
อ๋อครับ
อยู่ที่ร้อยเอ็ดค่ะ
อยู่ร้อยเอ็ดที่กันอยู่ใกล้ๆกัน
อ๋อแม่ย่าหม่อมแม่ย่าหม่อม
ครับ
ว่ามื้อนั้นมื้อวานย่างขึ้นไป ไปเห็นนั่น มันเป็นซุ้มบักใหญ่สูงๆอะไปยืนแหงนเบิ่งไปแค่แรก
ครับ
ก็เลยย่างขึ้นไป เบิ่งกันนะเป็นอิหยังเทิงบ่ฮู้จักว่ามีเพิ่นอยู่เทิงเนาะ
จ้ะ
พอขึ้นไปฮอด ไปนั่งลงเพิ่นมาจับคือจังเพิ่นมาจับหัวจังซี้
จ้ะ
ลึกลัดลึกลัดลึกลัดอยู่นำผมเนาะนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ก็เลยกราบเพิ่นแล้วก็ลงมาใหม่ ลงมาแล้วก็เอาน้ำ ไปขึ้นถวายเพิ่นเนาะแล้วก็เลยเอา ไปขอตัวเลขนำเพิ่นนำนั่นล่ะ ก็เลยไปบนว่าถ้าตัวเลขเข้า3ตัวหรือ2ตัวก็สิ ได้นำเงินมาถวายให้กับทางวัดเนาะ
จ้ะ
ว่า บำรุงพระพุทธศาสนาต่อไป
จ้ะ
ก็บอกกับเพิ่น
อยู่วัดวัดไหนก็บอกต้องบอกเพิ่น
วัดไอ้วัดธาตุตะเนียนบ่ครับ
วัด
อยู่วัดธาตุ
ธาตุตะเนียน
ครับวัดธาตุตะเนียน
ตาเน่นค่ะ
ทัตเนียนวัดธาตุ
ตะเนียนอ๋อครับ
ธาตุตะเนียน
ตานีน
ตำบลจำปาขันเนาะค่ะ ที่วัดปูพานไหมค่ะ
อ๋อครับครับ
จ้าวัดปูพานค่ะ
วัดภูพาน
เลยไปบนนำเพิ่นไว้นะครับ
จ้ะ
ว่าคันเลขออกมา2ตัวหรือ 3 ตัว
โอ้ยเนาะ
ออกมานี่ ครับ
สินำเงินมาถวายทางวัดเนาะ
เอ้ย
ว่าไอ้บำรุงพระพุทธศาสนา
มาเร็ว
เฮ้ยเอาลูกคนออกไป
ครับ
นำของมาเซ่นไหว้
เด้อ จ้ะ
เพิ่นนะครับ ตอนไปขอก็ คือจังเพิ่นมาจับหัวอยู่ตลอดจังซี่นะครับ
จ้ะ
ผมลั่นลั่นลั่นอยู่จังซี่นะ
อืมครับ
จ้ะ
ตัวเลขที่เพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ
ครับ
เขียนมาไว้กับบ้านนั่นแหละ
อืม
ครับ
ตัวเลข
274นี่ครับที่เพิ่น
สองเจ็ดสี่
ที่เขาให้มานะคะ
274
274 แล้วก็413
โล
ไอ้413นี่เป็นเลขความฝัน
เลขความฝัน
ความฝัน
ความ
ครับ
ก็ดัง
ฝัน
ตัวทางใต้เด้อครับ
413 เลขความฝันนะครับ
ฝันว่าจัง
อ๋อ
ไอ้ทั้งใต้นี่คือว่าตัดจากอีกเด้อครับเนี่ย
ไดนะครับ
อ๋อ
ใช่
ของแม่ย่าให้274เนาะจ้ะ
ครับนี่ครับ
แม่ย่า
274 413
แม่ยาเพิ่นให้ 274ก็ตัด24
274จ้ะ
27 74
จ้ะ
ครับตัวนี้เป็นเลขความฝันครับ
จ้ะ
เมื่อนั้นเมื่อที่หวยออกวันที่16เนาะ
เลขความฝันของพ่อเหมียน
ครับ
พอเหมียนถือทั้งบนทั้งล่างดีใจ
จ้ะ
ก็เลยบอกว่าโอ้ยสิ
อืม
ถึงทั้งบนทั้งล่างมันดีใจหลาย
อืม
ถึง10 บาทนึงของ
เมื่อนั้นที่ไปปล่อยไอ้49กับไอ้ว่า74เลขความฝันที่ว่าเพิ่นมาเขียนให้เนาะว่าตัวแดงจริงๆ
จ้ะ
ครับ
ว่าผู้ชายมาเขียนให้
ครับ
พ่อเหมียนก็เลยเอาผู้ชายน้ำหาเนาะ
ครับ
จ้ะ
เอามาใส่ก็เลยซื้อ57 54ก็เลยมาเข้าทั้งบนทั้งล่าง
อืม ครับ
จ้ะ
เมื่อนี้เมื่อนั้นก็เลย พอถือเลขก็เลยว่าถือเลขแล้วดีใจซื้อเหล้าโทมาถวายให้ปู่กันหน้าเว้านั่งเว้ากันเนาะ
ครับ
บัดนี้พอตกกลางคืนมา ก็เลยมาฝันบัด
จ้ะ
มาฝันว่าเพิ่นปู่เพิ่นย่างมาข้างๆแม่ล่างย่างมานำกัน
จ้ะ จ้ะ
อืม
แม่ล่างก็เลยฮ้องมาใส่ว่าถ้าสิถวายเหล้าโทปู่นั่นให้ถวาย15ค่ำเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
อ๋
ครับ
เมื่อ 15
อ
มื้อ 15 ค่ำว่าซั่น
ค่ำหันละว่า
ครับ
มื้อ15ค่ำมันก็เป็นวันที่ 13เนาะ
ก็เลยได้นำ จ้ะ
ครับ
จ้ะ
ครับบัดนี้ก็เลย เอา4ใส่4ก็คือไปยิงน้ำไปยิงนะครับ 4ก็ให้ตัดเหรียญเอาเลยครับเอา41 31จังซี่43ครับ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ครับ
ให้ตัดเหรียญเอาครับ
สำหรับกับตัวเลขที่วงกลมเนี่ยบอกอธิบายกับ FC ฟัง
สำหรับตัวเลขที่วงกลมอันนี้เป็นเลขของแม่ย่าม่อมครับ
ครับ
ตัวนี้คือตัวเลขของความฝัน
แม่ย่าหม่อม จ้ะเป็นความฝัน
ความฝันกับแม่ยามอมเนาะสองอย่าง
ครับ สองอย่างครับ
ค่ะอยู่ที่วัดธาตุค่ะ
ครับ
วัดธาตุตาเนนเนาะค่ะ
วัดธาตุตะเนนนะครับ
ค่ะ
เลข
อ๋อครับ
อยู่ที่สุวรรณภูมิของปูพานเด้อค่ะ
แม่ย่าม่อม ตัวนี้คือเลขความฝันครับ
จ้ะความฝันของพ่อเหมียน
ครับ
ครับก็ให้ตัดเหรียญเอาครับ
เอง จ้ะ
ครับผม
งวดที่ผ่านมาก็เข้า
อ่ะ
นะครับแคปไว้นะครับเด้อ
เด้อของพ่อเหมียน
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เข้าบนล่าง
สำหรับกับสายบุญท่านใดของงวดวังหัน
ขอบคุณ พอเหมือนเด้อขอบคุณครับผม
ครับ มี FC ผู้ใดได้ปลดหนี้ปลดสินบ้างบ่น้องวดว่างั้น
ครับ ครับ
<laughs> เข้าทั้งอาจารย์ของพ่อเห
4994
เพราะว่าสิต้อง
มียนเข้างวดที่
ก็ดีใจนำ
ไปซื้อผล
แล้วเนาะ
เด้อครับ
ไม้ถวายกับแม่ตะเคียนทอง
ก็สิได้
จ้ะ
อ๋อครับ
ถ้าผู้ใดได้โชคได้ลาภก็อย่าลืมมาร่วมบุญนำกันเด้อครับ
จ้
เอาเบอร์โทร
เด้อ
ครับ
า
เพิ่น
จ้ะ
ของแม่ตะเคียนทอง
นี่ครับเบอร์โทรถ้า
พ่อ
ครับ
ผู้ใดอยากร่วมบุญกับพ่อเหมียนนะครับเนาะ
เหมือน
ผู้ใดอยากร่วมทำบุญเนาะ
ใครอยาก ร่วมบุญกับพ่อเหมียนนะคะ
ติดต่อมาที่เบอร์นี้ครับ
ต่อไป
จ้าติดต่อ
เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์
ครับผม
มาที่เบอร์
เบอร์โทรติดต่อ
เบอร์
นี้เลย
ครับเด้อ
นะคะ
จ้า
ครับ
ต่อไปนั่นนะโทรไปก่อนครับ
สำหรับ FC ที่ผู้ใดได้โชคได้ลาภ
งวดที่ผ่านมาก็เข้า
โทรไป
จ้า
นะคะ
หาพ่อเพิ่นก่อน
ครับ
94นะคะ
ครับ
นะครับ
งวดที่ฮอดนี่ก็ผู้ใดได้โชคได้ลาภก็ติดต่อมาหาพ่อเหมียนเด้อร่วมบุญนำกัน
จ้าจ้า
ครับผม
กันมาทางเรียกแม่ยาม่อมก็สิได้เงินนำเงินไปถวายให้กับทางวัดเพิ่นนะที่
แม่นวัดธาตุเนี่ยนี่เด็ก
ไปบนเพิ่นไว้นะครับ
เพิ่น
จ้า
อ๋อครับ
กำลังสร้างวัดไหมค่ะ
มาคักๆไอ้ตัวไหนคุณพ่อเมียนนี่
มา72กับ74ครับ
บอก
72 74 มักคัก
เน้น 72 กับ74เลย
ตรงกับหลักกิโล
อ๋อตรงกับหลัก
ตรงกับหลักกิโล
โอ้
เลย
เลย
เอากับตัวเดียวกันตอนนั้น 927ไหม
เอาแม่นบ่
เออตัวเดียวกันเลย
มันตัวเดียวกันตอนนี้มันเป็นลายถือกันนะ
พ่อเหมียนชอบ 72
สองตัวมันหนัก
15นี่คือว่า
สามตัวมันยาก
เพิ่นบอกว่าให้ไปถวายเหล่าโทเพิ่น15ครับ
เอาตัวเดียวกัน
ก็เลยเอา15มาใส่
จ้า
ครับ
เอาเพิ่นที่ไหนตัวเดียวกันเนาะเนาะเอาอันนี้ของหลักกิโลตอนนี้คือตัวเดียวกันนี่
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเลยครับ
จ้า
คือเป็นเรื่องบังเอิญเด้อเนาะบัดนี้
จ้า
ทุกอย่างทุกอย่างมันเป็นเรื่องบังเอิญนะครับ
หลักกิโล
ผู้ใดได้โชคได้ลาภนำแล้วก็โทรติดต่อกับพ่อเมียนได้ครับ
ครับผม
พ่อโชว์เบอร์อีกทีค่ะ
ต่อโทรมาก่อนนะครับทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยมีอาชีพคุณพ่อเมีย
ค่ะ
อ่ะขอบคุณพ่อเหมียนหลายครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยมาแล้ว
ฝนเริ่มมาแล้วครับผม
เขายิงว่า
ก็จะเป็นเลขพ่อเมียนนะคะ เลขฝันเลขแม่ย่าเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนมากก็ดังหน้า
ชอบกระจัดเด้อค่ะชอบเป็นแนวทางนะคะเป็นแนวทาง
เต็นท์กับกลางปิวเนาะหน้าฝน
ของวันที่ 16 มีนานะคะ 16 มีนา
เมื่อนั้นเนาะ
ใช่ ใช่
เมื่อนั้น
ดังหน้าฝนนี่แหละ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ล่างขอภาวนาเนาะให้ปัง